อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Prime Tech หก เพื่อไม่พลาดรีวิวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดทุกวัน วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการกลับมาสุดยิ่งใหญ่ของตำนานมือถือที่หลายคนคิดถึงกับ Nokia เจ็ดหกสิบ ห้า จี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมดีไซน์คลาสสิกผสมผสานความล้ำสมัยอย่างลงตัว โทรศัพท์รุ่นนี้ถือเป็นการคืนชีพของโมเดลยอดนิยมจากยุค สองพัน แต่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านสเปค ดีไซน์และเทคโนโลยีเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Nokia เจ็ดหกสิบ ห้า จี มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี บวกให้สีสันคมชัดและรองรับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้ประสบการณ์การเลื่อนหน้าจอและเล่นเกมลื่นไหลกว่าที่เคย ตัวเครื่องยังใช้วัสดุโลหะผสมกระจกด้านหลังที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมจับถนัดมือ และยังคงเอกลักษณ์ของทรงโค้งรูปใบไม้ที่เป็นตำนานของโนเกียไว้อย่างสวยงาม ด้านประสิทธิภาพมาพร้อมชิป Snapdragon เจ็ด Gen สาม ที่รองรับ ห้า จี เต็มรูปแบบพร้อมแรมขนาด สิบสอง กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รองรับการขยายด้วย microSD card ได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเก็บภาพ วิดีโอและไฟล์ขนาดใหญ่ระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ที่ได้รับการปรับแต่งโดย Nokia ยู ไอ ทำงานได้รวดเร็วและประหยัดพลังงาน ในส่วนของกล้อง Nokia เจ็ดหกสิบ ห้า จี มาพร้อมกล้องหลังคู่ความละเอียดหลัก หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และกล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี ที่ให้มุมมองกว้างเหมาะสำหรับการถ่ายภาพวิวหรือกลุ่มเพื่อน ส่วนกล้องหน้า สามสิบสอง เอ็ม พี ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์สายเซลฟี่และวิดีโอคอลอย่างคมชัด มีโหมด เอ ไอ Portrait ที่ช่วยให้ภาพมีความลึกและดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือแบตเตอรี่ขนาด ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง ที่รองรับการชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบ นาที และยังรองรับการชาร์จไร้สายนอกจากนี้ยังมีระบบเสียง Dolby Atmos ให้ประสบการณ์ฟังเพลงและดูหนังเต็มอารมณ์ พอร์ต ยู เอส บี-C และลำโพงสเตอริโอคู่ช่วยเพิ่มความสมบูรณ์แบบขององค์การใช้งานในทุกสถานการณ์ ในด้านความปลอดภัยโนเกียยังคงใส่ใจด้วยระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอและระบบสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกเครื่องได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์และความปลอดภัยรายเดือนที่รับประกันนานถึง สาม ปี ซึ่งเป็นจุดแข็งของแบรนด์นี้มาโดยตลอด สำหรับใครที่ชื่นชอบความคลาสสิกแต่ต้องการพลังความทันสมัยโนเกีย เจ็ดหกสิบ ห้า จี คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบมันคือการรวมอดีตและอนาคตไว้ในเครื่องเดียว เหมาะกับทั้งผู้ใช้ทั่วไปและคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนพรีเมียมในราคาจับต้องได้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Prime Tech หก ของเราเพื่อรับชมรีวิวเทคโนโลยีใหม่ๆสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดและแกดเจ็ตสุดล้ำจากทั่วโลกแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ